สวัสดีค่ะ แอดมาลงแนวทางรัฐบาลไทยวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นะคะ มาดูกันเลยค่ะ สูตรนี้สองสูตรนี้ที่แอด มั่นใจและฟันธงนะคะว่ามานะคะสองสูตรนี้นะคะ ชนแล้วมานะคะ เนี่ยค่ะ คือแอด เนี่ยค่ะงวดนี้นะคะมีหนึ่งสูตรแรกมีหนึ่งมีห้านะคะ สูตรนี้ได้เก้านะคะ ออกที่ห้าเก้าตรงๆนะคะ มาดูงวดต่อมานะคะ มีสี่มีแปดเนี่ยค่ะได้แปดได้เก้านะคะ สูตรสองชนที่แปดนะคะแปดก็มาหลักหน่วยนะคะ มาดูงวดนี้นะคะที่แอดเนี่ยค่ะ มีห้ามีเจ็ด แล้วก็ได้เจ็ด สูตรนี้ก็ได้เจ็ดนะคะแอดก็ฟันธงที่เจ็ดนะคะ แปดนี้แอดตัดนะคะ แอดไม่ค่อยชอบแปดงวดนี้ สูตรนี้ได้ห้ากับเจ็ดนะคะ มาดูกันเลยค่ะ มาดูชุดที่แอดสรุปนะคะ สรุปได้นะคะว่าแอด วันแนวทางวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์เนี่ยแอด ว่าแนวทางที่แอดคิดว่าน่าจะมานะคะ รัฐบาลไทยนะคะ แอดเน้นเน้นวิ่งลูดฟันลูดนะคะ แอดฟันรูดเจ็ดนะคะ วิ่งเจ็ดนะคะ งวดนี้นะคะ แอดฟันธงที่เจ็ดนะคะ มาไม่มารอดูกันนะคะ รอดูผลนะคะ ใกล้วันแล้วนะคะ ใกล้วันหวยรัฐบาลไทยออกแล้วนะคะ วันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นะคะ อีกแค่ไม่กี่วันเองนะคะ มารอดูว่าเจ็ดแอดจะมาไหมนะคะ แอดฟันธงที่เจ็ดนะคะ สูตรรัฐบาลไทยงวดวันที่สิบเจ็ดนะคะ มาดูตัวที่แอดฟันธงนะคะ ตัวเน้นตัวฟันแอดนะคะแอด ให้สามตัวตรงๆเลยนะคะ ถ้าชอบก็ตามไม่ชอบผ่านเลยนะคะ เจ็ด เก้า สี่ เจ็ด เก้า ห้า เจ็ด เก้า สามนะคะ นี่นะคะหลักสิบจะมีหก หลักสิบจะมีหกมีเก้ามีแปดนะคะ หกเนี่ยแอดก็ตัดออกแปดแอดก็ตัดออกและแอดแอดก็มาเล่นที่เจ็ด ที่เก้านะคะหลักสิบนะคะหลักสิบบนล่างนะคะ แอดฟันที่เก้านะคะ เนี่ยค่ะสามตัวที่แอดให้งวดนี้นะคะถ้าชอบก็ตามไม่ชอบผ่านเลยนะคะ แอดฟันธงที่ เนี่ยค่ะ มีแค่ เนี่ยค่ะสามหางนี่นะคะ ใครคิดว่าตัวไหนน่าจะมาก็เล่นกันนะคะแอดฟันธงแล้วนะคะว่า แอดฟันธงรัฐบาลไทยในงวดวันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์นะคะเจ็ดเก้าสี่เจ็ดเก้าห้าเจ็ดเก้าสามนะคะ ใครชอบตัวไหนก็ฟันนะคะดูสองตัวที่แอด แอดลงไปคลิปหนึ่งแล้วนะคะเก้าคู่ที่แอดฟันธงว่ามานะคะถ้าใครได้ดูคลิปนั้นนะคะจะเก้าคู่เล่นได้ทุกคู่นะคะ แต่เนี่ยเป็น เป็นชุดที่แอดสรุปนะคะสรุปบนล่างนะคะ สามตัวตรงนะคะ สามตัวตรงนะคะที่แอดฟันธงนะคะมาดูสองตัว นี่นะคะคือสองตัวที่แอดให้นะคะถ้าชอบตามไม่ชอบผ่านเลยนะคะ เนี่ย ก็เลขเนี่ยค่ะจากตรงนี้นะคะแอดเอามาคือตัดหลักร้อยหลักเนี่ยหลักร้อยแอดก็มาจับให้นะคะถ้าใครชอบก็ตามนะคะไม่ชอบผ่านเลยนะคะมีแค่นี้นะคะ แปดแอดก็ตัดทิ้งหกแอดก็ตัดออกเนี่ยค่ะ สรุปแล้วมันได้อยู่แค่นี้นะคะถ้าชอบก็ตามไม่ชอบผ่านเลยนะคะ เป็นชุดสรุป เป็นชุดสรุปนะคะ แนวทางรัฐบาลไทยชุดสรุปบน หรือล่างก็มาได้นะคะ หกหลักสิบแอดตัดทิ้ง แล้วก็แปดหลักสิบแอดก็จะตัดทิ้งนะคะแอด แอดก็เลยเล่นแต่เก้านะคะเก้าหลักสิบนะคะไม่ต้องกลับนะคะที่แอดให้นะคะ มันอยู่หลักสิบนะคะเก้าหลักสิบนะคะไม่ต้องกลับเลยนะคะ สรุปแล้วนะคะสรุปบนสามตัวสองตัวนะคะสรุป รัฐบาลไทยชุดสรุปนะคะ ยังไงถ้าชอบคลิปหวยรัฐบาลไทยชุดสรุปของแอดนะคะก็ช่วยกดไลค์กดติดตามช่องให้แอดด้วยนะคะยังไงแอดก็ขอฝากช่องด้วยนะคะเก้าเก้า แอ พี พารวย ยังไงแอดก็ขอฝากช่องด้วยนะคะช่วยกดไลค์กดติดตามช่องให้แอดด้วยนะคะ ยังไงแอดก็ขอฝากด้วยนะคะแอดขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะขอให้เฮงขอให้รวยปังๆนะคะวันที่สิบเจ็ดนะคะสวัสดีค่ะ